เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูอาหารเช้าที่โรงแรมในประเทศไอร์แลนด์กันนะคะ ปุ้ยออกมาตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งนะคะ ห้องอาหารเขาจะให้บริการตอนช่วงเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง ปุยรีบออกมาทานก่อนเพราะว่าปุยเห็นพยากรณ์อากาศเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายจะฝนตกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีบเพิ่มพลังแล้วก็เดินไปที่เมือง Enniskerry นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะคะ ซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้เลย เราก็เลยมารีบทานก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกันไปนะคะ อาหารเช้าของเราก็มาแล้วนะคะ ของปุยปุยสั่งเป็น Full Irish Breakfast ช่วงนี้เขาไม่ได้มีบุฟเฟ่นะคะ เขามีเป็นอาหารตามสั่ง อาหารเช้าแล้วก็ของพี่ริชาร์ดก็คือเป็นไข่คนนะคะ กับแซลมอน smoked salmon แล้วเขาก็มีเป็นขนมปังปิ้งให้นะคะ แล้วก็มีแยมต่างๆที่เป็น homemade นะคะ แล้วเราสั่งน้ำชามานะคะ ก็จะประมาณนี้ และที่เมือง Enniskerry นะคะ เขาก็จะมีโบสถ์ด้วย เดี๋ยวเราไปเดินดูกันที่โบสถ์นะคะ ว่าเป็นยังไง และตอนนี้นะคะ ปุยก็มาถึงเมือง Enniskerry แล้วนะคะ ซึ่งอยู่ที่เคาน์ตี้วิคโลนะคะ เป็นเมืองที่เขามาถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะคะ ของดิสนีย์ก็คือเรื่อง Disenchanted นะคะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าใครเคยจำได้สมัย สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ ภาคแรกเนี่ยมีชื่อว่า Enchanted หรือว่ามหัศจรรย์รักข้ามภพนะคะสำหรับภาคที่สองเนี่ยเท่าที่ปุยได้ยินนะเขามีชื่อว่าเจ้าหญิงรักข้ามภพ อันนี้ต้องไปหาดูนะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ Disenchanted แล้วก็มาถ่ายทำที่เมืองวิคโลนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะถ่ายทำให้เสร็จก็คือประมาณเดือนสิงหาก็คือเดือนหน้า ตอนนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาดูนะคะ ที่ฉากในการถ่ายทำที่เมืองนี้เยอะมากเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ ว่าฉากเป็นยังไงนะคะ เขาจัดฉากแบบอลังการมากเลย เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ซึ่งเขาเลือกมาถ่ายทำที่หมู่บ้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหนังของดิสนีย์เนี่ยฉากเขาจะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวปุยพาไปเดินดูไปกันค่ะพี่ริชาร์ด ช่วงนี้เป็นช่วงเช้ามากเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวแบบมาเต็มเลย ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็เป็นคนไอริชนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเขายังไม่เปิดเมือง นี่คือเขาถ่ายทำทั้งหมดเลยที่นี่นะคะ เขายังมีป้ายของการถ่ายทำอยู่เลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราเข้าไปยืนได้ที่ตึกนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขากั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาถ่ายทำที่นี่ ตึกที่นี่สวยงามมากเลยอ่ะ ปุยเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาเลือกมาถ่ายทำที่นี่นะคะ เป็นฉากน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เป็นหนังดิสนีย์ เดี๋ยวเรามาดูตรงนั้นกัน เดี๋ยวเราเดินดูฉากที่เขาถ่ายทำกันนะ นี่ก็คือจะเป็นฉากแบบน่ารักน่ารักนะคะ มีการตกแต่งบ้านให้เหมือนกับเมืองเจ้าหญิง คือที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็คือฉากทั้งนั้นเลยอ่ะ ฉากในการถ่ายทำ นี่ขนาดปุยมาตอนเช้ามากนะคะ คนยังเยอะขนาดนี้เลย เมื่อวานปุยเว็บมาขับรถมานะคะ ไม่มีที่จอดแล้วก็แบบคนแน่นมากเลยที่เมืองนี้ตอนนี้นะคะ เพื่อมาดูฉากภาพยนตร์เรื่องนี้ เขามีป้ายบอกไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาที่เมืองนี้แล้วก็ไปอยู่ในหนังเนี่ยเขาจะไม่มีการรับเคลมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เขาใช้เมืองนี้ทั้งเมืองเลยนะคะ ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ปีหน้าเขาจะเข้าฉายนะคะ ยังไงก็ไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะได้เห็นวิวสวยๆที่ประเทศไอร์แลนด์ เมื่อกี้ปุ้ยก็พาไปดูเมืองแล้วนะคะ คือเมืองน่ารักมากเลย Do you like it?
Yeah, I like it. I have to watch the movie now.
Yeah, I like it. Yeah, I like it. I think if we have time, we should come here again because today is quite foggy. ปุยก็อยากจะมาอีกนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามืดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาใหม่เพราะว่าขับรถใกล้มากเลย มาใหม่ในช่วงวันที่แดดออกนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ดับลินนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night.